ใครว่าเรื่องการเงินน่าเบื่อการยื่นกู้สินเชื่อเป็นเรื่องยาก วันนี้เราจะพามาเกาะขอบงาน COBE x KBank Financial Day ที่ COBE รัชดาพระราม 9 สำหรับลูกค้าที่จองซื้อ COBE Condo ไปแล้ว หรือลูกค้าที่สนใจซื้อโครงการ งานนี้จะทำให้เข้าใจขั้นตอนการยื่นขอสินเชื่อเป็นเรื่องง่ายไปเลย COBE และ KBank ได้รวมเอาความรู้เรื่องการยื่นกู้สินเชื่อมาไว้ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจ พนักงานออฟฟิศหรือวัยรุ่นสร้างตัวก็สามารถเข้าใจง่ายแถมยังสนุกด้วย งานที่จะพาไปพูดคุยเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับการยื่นกู้สินเชื่อ นาทีนี้ต้องขอบอกเลยว่าการยื่นกู้จะไม่ยากอีกต่อไป เพราะเรามี guest ผู้เชี่ยวชาญจาก KBank มาให้ความรู้เกี่ยวกับสินเชื่อ และเตรียมตัวแบบจัดเต็ม ยังไม่พอในงานยังมีช่วงเวิร์กช็อปและช่วง Q&A ให้คุณได้ถามตรงตอบชัดเจนจากผู้เชี่ยวชาญจาก KBank ไม่ว่าคุณสงสัยอะไรก็สามารถเคลียร์ได้หมด ที่นี่เราทำให้ทุกอย่างเป็นเรื่องง่าย และใครที่มองหาคอนโด สามารถแวะเข้ามาได้ที่ COBE รัชดาพระราม 9 และโครงการ COBE เกษตรศรีปทุมได้เลย จบทุกความกังวลในเรื่องของการยื่นกู้ บอกเลยว่าหายห่วง ใครที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆจากทาง COBE และ KBank ก็อย่าลืมติดตามพวกเราไว้นะคะ